สวัสดีครับมาพบผมอีกเช่นเคยนะครับรายการ Bibie Review คราวนี้เราไปที่เอ็บุ๊กมาเจอของดีนะครับ นี่ เดี๋ยวด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นชื่อไดโนการ์ดนะครับผมจะไม่อ่านเป็นภาษาอังกฤษ นี่ด้านข้างมาดูด้านหน้า นี่ครับมาแกะกล่องกันเลย นี่ แกะกล่อง นี่ครับ ด้านในเป็นอย่างนี้ นี่ จะมีวิธีการแข่งนะครับนี่ วิธีการแข่ง นี่วิธีการแข่ง เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ด้านหลัง เดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อน นี่มาแกะกล่องเลยนี่มีฟ้า หยิบมา นี่จากนั้น แกะ ก็ ไทรันโนซอรัส แบมบีแรปเตอร์ แบมบีแรปเตอร์ คอมซอกนาทัส ยูทาแรปเตอร์2ใบครับ คาโนทอรัส3ใบครับ ก็เทอริซิโนซอรัส1ใบนะครับ ไจแกโนโตซอรัส1ใบครับ โลโอเพสโลดอน1ใบนะครับ
อันนี้ออกทางโม
<laughs> นี่การ์ดเวท2ใบนะครับ การ์ดเกาะ2ใบครับ นี่การ์ดนี่ โอคอนโนฟิล2ใบครับ การ์ด Power of Destroy 1ใบครับ การ์ดป้องกัน1ใบครับมุงคอนโทรล1ใบครับ ก็อันนี้ ก็1ใบครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ